สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาขับรถผ่านทะเลทรายนะครับผม
สวัสดีครับเย้
<laughs> โอเคครับทุกคนอันนี้นะครับนี่ก็คือว่าบ้านของผมนั่นเองนะครับผมนี่นะครับและอันนี้ก็คือทะเลทรายนั่นเองนะครับผมทะเลทรายจากหนังเรื่องดูดเลยไม่ใช่ละ ไปทุกคน กดปุ่มนี้
โคตรขวางอะ
แล้วจะขับยังไงอะ
ดึงเบรกมือลง แล้วกดตรงไป
เฮ้ย ขับได้แล้ว
เย้
challenge ห้ามทำรถคว่ำถ้าคว่ำเมื่อไหร่ <laughs> ท้ายคลิปเจอ
โดนดี
เริ่มต่อเลยยัง
กัน
เริ่มต่อเลยยัง
นี่ไงเริ่มแล้วเนี่ย
ไป
โอเค
เฮ้ยหินหินหิน เรา
ถ้า
โอ้เกือบ
ขับโคตรเสียวอ่ะ
ชนหิน
เกือบ นี่ก็เล่นประตูยังเลยเนี่ย
ถ้าเห็นบ้านจอดเดินนะ
ใช่น่ะข้างหน้าน่ะ
อู้
ได้เห็นบ้านจอด
นั่นไง
อู้
ใช่ไหมน่ะ ไม่ใช่
ปั้นเห็นไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น
มองบ้าน
มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น
เรากลัวว่ารถจะคว่ำ
โอ้ไม่
จอม
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมหน้าจอมันเป็นสีเหมือนทรายอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยกอด
เฮ้ยปัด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 
ทุกคนครับผมใครที่รอท้ายคลิปอยู่ผมขอบคุณมากครับ
เอ
เย้โอ้โหกว่าจะขับได้
เอเป็นเพราะทุกคนกดไลค์เนี่ยรถถึงซ่อมได้
ใช่
เออกดไลค์ไปเยอะเราจะได้ซ่อมได้เยอะวันนี้
อ๋อ
ไปบ้าน
นะครับ
ใช่บ้านเออบ้านบ้านบ้าน
บ้าน
บ้าน เฮ้ยมีคนด้วย ใครอะปั้นใครอะ
ขับชนเลยขับชน
ไอ้ลุงโจเฮ้ย
ลุงโจ
ลุง
ออกเลยไปไปทุกคน
โจ
A few moments later.
อ่ะไปเลย
โอเคไป
ก่อนจะไปขอชนสักนิดนึง
เขาปั้นแวะชนมันด้วย
ผมไว้ชนไปด้วย
เออ ไม่หมด
เนี่ยเริ่มไวขึ้นแล้ว
ใช่ต้องส่งตัว
รูปไมเคิล
แมวก็หายไปแล้วด้วยช่างมัน
อ๋อ เราเห็นรูปแมวอยู่ข้างหลัง
ลูกแมวอยู่ข้างหลัง <laughs> เรามาไกลแล้ว
โอเค
ในมาส่ง
เรามา1,000 เมตรแล้ว
เย
เย้้1,000แล้วครั้งที่แล้วเท่าไหร่นะพอด
2,000 กว่า
โอเค รอบที่แล้วไม่มี
ก็ปั้นทำไม
หลังจากนั้น
เบสเราเพิ่งได้เบส
รถช้าจัง
อะไร
ทำไมรถช้าจังเลย
ทำลายสถิติ
รถช้าจังเลย
รถเร็ววะเนี่ย60แล้วเนี่ย
ปกติขับ120
ชน
แต่ว่าตอน <laughs> มืดอย่าขับ120นะ
ใช่
ชน
ตอนนี้
<laughs> ตอนมืด
เฮ้ยอะไรมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย
อ้าวรถดับ
ทำไมมัน เดี๋ยวโอ้โหอะไรวะ
นะ
เฮ้ยนั่งไปเลย
ไปครับทุกคนตอนนี้ก็คือเรากล
สตาร์ทั
บมากันแล้วนะครับผมทุกคน
แบบ
หลังจากที่ไปเติมน้ำมันมาโคตรนาน
โคตรนานแล้วทุกคน
อุ้ยอุ้ยรถ
โอ้รถซิ่งขึ้นเยอะเลยทุกคน
โอ้โห
ผมเอาเครื่องยนต์ใหม่ให้
รอดูได้คลิปเฮ้ย
หน้าบ้านทางนั้นอะ
ผมล้อเล่นนะทุกคนดูให้จบนะทุกคน ถ้าดูไม่จบ
บ้านทางซ้ายบ้านทางซ้าย
ซ้าย
ใช่ใช่ ต้องดูให้จบ
โอ้ my god โอ้ my god
อุ้ยหยุดรถ
โอ้ my god โอ้ my god
จอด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  เออกลับไปบ้านนู้นอะ บ้านอันนู้นอะที่เราเห็นหน้าไป ชนรถ กลับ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 
ขับกลับขับกลับ
เอ้ยรอด้ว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 ย
เอ้า
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เอาไม่เป็นไร
วิ่งไปเองก็ได้เดี๋ยววิ่งไปเองได้
เรา
เราไม่รอ
อันเนี้ยของเยอะชัวร์
เออเข้าบ้านไปเลย
ในบ้านเนี้ยของ
แป๊บนึง
เอา
เยอะชัวร์
เข้าบ้านมีมิวแทน
อู้ อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไรทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า รถปิวเข้าปั้นรถปิว
เอ้า
เข้าปั้นรถพวกเราปิว
ออกยังไงเนี่ย
เดี๋ยวดันรถให้เดี๋ยวดันรถให้
โอ้โหแล้วเวียนหัวอ่ะ
รถปิว
อือหือ
A few moments later.
ขาเราหัก
รถเข้าปั้นมันบินอะ
แล้วทำไมเมื่อกี้รถเราบินอ่ะ
เข้าปั้นไปชนไอ้มิวแทนที่มันอยู่ในรถมั้ง
<laughs> ปิวเลย เอ้าแล้วล้ออ่ะ
เอนจินก็หาย
ล้ออยู่ในรถ
อืม